โอเคแล้วครับผมก็ต้องขอกล่าวกราบสวัสดีพี่น้องชาว ARK ทุกคนกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved นะครับกับผมนะครับ Sycose Channel กันอีกแล้วเช่นเคยนะผู้ชมนะ ก็ในวันนี้นะครับผมว่า ไม่มีอะไรทำเลยนะผู้ชมในช่วงนี้ ผมก็อยากไปจับพวกIndominus หรือไอ้เจ้า Reaper Emperor อะไรสักอย่างเนี่ยคุณผู้ชมนะผมก็อยากไปแล้วนะคุณผู้ชมนะ เอาตัวอะไรดีคุณผู้ชม ถ้าเป็นไอ้เจ้าเนี่ยก็คือDemonic Reaper เนาะผู้ชมเนาะ มันก็น่าจะอันตราย ไม่รู้ว่าจะเอาตัวอะไรวะคุณผู้ชม <laughs> ผมจะเตรียมไว้ให้มันครบแล้วกันอนาคตนะครับเผื่อได้ทำการ พาคุณผู้ชมไปสู้นะคุณผู้ชมนะ ก็จะเป็น เปิดเอาตัวพวกนี้ ORB อะไรสักอย่างเนี่ยคุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมขอหาก่อน ORB เนี่ยคุณผู้ชมนะก็คือตัวนี้มันไม่สามารถเปิดได้คุณผู้ชมนะเราต้องสู้กับตัวพวกนั้นนะคุณผู้ชมนะถึงจะสู้ได้นะถึงจะได้มา มันจะได้เปิด engram ให้เราก็คือ2ตัวนี้นะคุณผู้ชมนะตัวที่ผมจะเอาไปสู้ก็น่าจะเป็นแค่เจ้ากริฟฟินแล้วกันตัว สัตว์ที่อยู่ตรงนั้นผมจะเอาออกนะคุณผู้ชมนะเพราะว่า ผมคิดว่าผมน่าจะพอสู้ได้นะคุณผู้ชมนะ คิดว่านะ อันนี้เป็นบอสนะคุณผู้ชมนะ เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเป็นบอสเราจะสู้ได้เหรอทุกคน เฮ้ยมาแล้วว่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการลองเลยแล้วกันกดหมายเลข5แล้วคุณผู้ชมนะ โอ้โหเอาเลยได้ไหม หมายเลข5คุณผู้ชมนะ โอเคนี่ครับคุณผู้ชมครับมาแล้ว เป็นบอสจริงๆด้วยนะคุณผู้ชมนะทุกคนนะ โอเคทีนี้ก็ทำการเปิดเป็น Attack Target นะคุณผู้ชมนะอุ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูดิ กดไปเลย ตัว C ไป อุ้ยเดี๋ยว ทุกคน โอ้โหโอ้ยคุณผู้ชมผมรอเลื่อนรีมาแล้วจังหวะหนึ่ง โอเคทีนี้เราจะทำการ เอาเลยจัดไปทุกคน มาอันนี้เป็นบอสนะคุณผู้ชมนะ โอ้โหเอาสูตรมาแต่ว่า มันเหมือนจะสู้ไอ้เจ้าพวกเขาเรียกว่าก็คือ Origin ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะผู้ชมนะเลือดมันน้อยกว่านะผู้ชมนะ อุ้ยเดี๋ยวทุกคน ปึ๊บ โอเคจัดไป จัดไปทุกคนตายยังทุกคนโอ้ยเอาดิ วะ เอาดิโอ้โหพ่นไฟไป ตายไหมอุ้ยทำไมมันโหดจังเลยวะ โอ้ยดูสไปโนผมจะตายแล้วเนี่ย โอ้ยคุณผู้ชมโอเคจัดไป เดี๋ยวต้องเข้าไปช่วยเพื่อนก่อนโอเคทีนี้ก็พลัง Celestial ยัดเข้าไป โอเคคุณผู้ชมเรียบร้อยตายแล้วว่ะคุณผู้ชมครับ ลูกผมเกือบตายทุกตัวเลย แต่ตัวนี้ยังไม่ตายเพราะว่ามันโหดเกิน เดี๋ยว Demonic อยู่ไหนวะ แต่ทำไมเหลือแต่ Celestial วะคุณผู้ชม Demonic หายไปไหน โอ้โห บาดเจ็บหนักคุณผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยว Demonic ไปไหนวะ Demonic มันตายไม่น่าตายนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ได้เป็นตัว summon นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เราไป tame ได้นะคุณผู้ชมนะ ซึ่งผมจะพาคุณผู้ชมไป tame ในวันนี้ด้วยกันเลย อ่ะอันนี้ก็คือ อานนะครับเขาแถมมากับ ตัวเมื่อกี้ที่มันตายไปนะคุณผู้ชมนะ โอ้โห เดี๋ยว Demonic ผมหายไปไหนหมดวะโอ้โหอย่าว่านะมันตายหมดอะ โอ้โหทำไมอ่อนจังเลยวะ อ่ะของที่ได้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะทำการพาคุณผู้ชมไปสู้กันนั่นเองคุณผู้ชมอันนี้เป็นดาบที่เราได้มาจากการ เมื่อกี้นะคุณผู้ชมนะ Demonic ที่เราเหลือก็ มีอยู่อีกไม่กี่ตัวนะคุณผู้ชมนะโอ้โหของเราทำไมมันเยอะขนาดเบอร์นี้โอเคครับสำหรับที่ผมสู้มาในเมื่อกี้นะมันก็โคตรโหดโคตรอันตรายเลยนะครับทุกคนนะผมก็จะหาที่สำหรับการอันนี้บาซิโอซอรัสเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์นะครับทุกคนนะ โอ้ติดสถานะตัวเองอีกแล้วอ่ะมันเป็นไรวะกิฟฟินลูกอ่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ไม่รู้กี่โมงนะคุณผู้ชมนะเฮ้ยบอส Artifacto นะคุณผู้ชมนะทุกคนนะขออนุญาตสักทีนึงแล้วกันคุณผู้ชมนะเลือดน้อยๆเนี่ยผมชอบ เฮ้ยมันมาเกิดตรงนี้ได้ไงวะ เฮ้ยหวานเจี๊ยบเลยนะเนี่ยคุณผู้ชมนะทุกคนได้ artifact ฟรีแล้วก็เอาไป craft เขาเรียกว่าบอสนะคุณผู้ชมนะโอเคทีนี้ก็จะมาดูของที่ได้นะทุกคนนะโอ้โหแต่ละถ้ำนี่ก็คือสุดๆเลยนะทุกคนนะอ่ะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับคุณผู้ชมนะผมจะทำการ summon ลงไปในตรงนี้นะคุณผู้ชมนะตัวนี้จะไม่มีพลังเหมือนตัวเมื่อกี้นะคุณผู้ชมนะผมจำได้อยู่โอเคทีนี้เราก็ทำการกดหมายเลข5ไปเลยคุณผู้ชมทุกคนเป็นไงอุ้ยได้ตัวสีขาว ชอบเลยทีเนี้ย โอเคครับมาทีนี้เราจะลองทำการจับกันเลยแล้วคุณผู้ชมนะค่าสลบอยู่ที่6ล้านนะคุณผู้ชมนะซึ่งมันสูงมากเลยนะทุกคนนะ โอ้โหเดี๋ยวหลบพลังก่อนมันก็จับไม่ยากนะทุกคนนะโอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวเราจะทำการจับกันเลยแล้วกันคุณผู้ชมนะอ่ะเราต้องอยู่ไกลๆหน่อยนิดนึง อ่ะเพื่อที่เป็นการเสียเวลาเราก็จะทำการ ยิงไปเลย ไม่รู้ว่ายิงแบบนี้มันจะเข้าหรือเปล่านะทุกคนนะ ทุกคนดูดิ ปึ๊บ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 โอ้โหทีละแสนมันจะพอไหมวะแค่นี้ ทุกคน เอาดิ เอาดิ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 โอ้โหยิงรัวๆเลยคุณผู้ชมทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราจะทำการขึ้นไปอยู่จุดสูงๆนะคุณผู้ชมนะตอนนี้ค่าสลบเขาเหมือนจะเยอะอยู่นะคุณผู้ชมนะพอสมควรนะ เยอะอยู่จำนวนหนึ่งนะคุณผู้ชมนะอ่ะลองเลยเป็นไงโอ้โหนัดละหลายแสนเลยนะคุณผู้ชมนะทุกคน เฮ้ยพอไหมวะ เฮ้ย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  อ่ะตัวนี้ผมว่าน่าจะไปตบบอสตัวพวกคนโหดได้ทุกคนนะทุกคนนะโอเค จับไม่ได้ก็จับไม่ได้ก็จับให้ได้เลยคุณผู้ชมนะโอเคงั้นเราก็ต้องใช้กระสุนธรรมดาไปกระสุนสีฟ้าของเรานะทุกคนนะ โอเคทีนี้ผมขออนุญาตทำการเอาใส่ก่อนนะทุกคนนะเหลือ158นัดนะทุกคนนะ ต่อไปเราก็น่าจะได้ใช้ของที่มันโหดขึ้นนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าตัวนี้มันก็ค่อนข้างที่จะอ่อนละโอเคผมก็ทำการยิงไปเรื่อยๆเลยแล้วกัน มันเข้านัดละประมาณแสนกว่าเองอันเนี้ยแต่ว่านั้นมันก็หลายแสนเลยนะทุกคนนะผมคิดว่าถ้าผมไปจับ Demonic Reaper ผมน่าจะสู้ยากนะทุกคนนะแต่ว่าตัวนี้ผมพอสู้ได้นะทุกคนนะ ก็ยิงไปเรื่อยๆเลย แต่ว่าพวกตัวพวกนี้มันจะอ่อนไปที่ damage ถ้าโดนหัวเนาะมันก็จะเขาเรียกว่า ได้ damage ที่รุนแรงกว่า4 ล้านแล้วคุณผู้ชมทุกคนผมว่ากระสุนเราน่าจะหมดว่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการ รีบๆจับเลยทุกคนนะจับไปให้มันแบบ เสร็จสิ้นอะไรเงี้ยโอเค ก็ easy นะทุกคนนะผมมาถึงจุดนี้แล้วผมก็ต้องเอาให้มันสุดทุกนั่นแหละตอนนั้นทุกคนนะ กระสุนก็จะหมดแล้วเนี่ย โอ้70อันไม่พอผมต้องไปทำกระสุน primal มาเพิ่มแน่เลย ผมคิดว่าต้องเอามาเพิ่มว่ะเพราะว่าถ้า ไม่เอามาเพิ่มมันไม่ได้นะทุกคนนะ ก็ค่าสลบมันค่อนข้างสูงนะทุกคนนะ Celestial เพราะว่ามันน่าจะโหดที่สุดแล้วเห็นไหมค่าสลบมันเยอะมากนะผู้ชมนะ6 ล้านอ่ะ กระสุนแค่นี้ผมไม่พออ่ะ200กว่าชิ้นอ่ะเดี๋ยวผมขอไปทำก่อนนะทุกคนนะโอ้โหไม่ได้ละเจอกันนะคุณผู้ชมจะได้ไม่เสียเวลานะทุกคนนะโอเคแล้วครับตอนนี้ผมก็มาแล้วเรียบร้อยนะผู้ชมนะผมไม่รู้ว่า มันใกล้จะร่วงหรือยังแต่ว่าค่าสลบมันก็เพิ่มเรื่อยๆนะทุกคนนะเพราะว่าเราก็ยิงไปเยอะแล้วโอ้โหดูดิสีมันสวยจัดทุกคนนะมาลุยกันต่อทุกคนนะมันกระตุกมากเลยว่ะทุกคนโอ้โหตัวนี้มันโหดจัดทุกคนนะดูดิแต่ว่ามันไม่ชอบตอนกลางคืนเท่าไหร่ผมอะไม่ชอบอะเพราะว่ามันค่อนข้างมืดมากเลยนะทุกคนนะ โอเคยิงไปเลยกระสุนตัวนี้ค่อนข้าง แรงใช้ได้อีก700,000นะคุณผู้ชมนะ easy เลย700,000เนี่ยผมก็น่าจะยิงแบบ สบายบือ โอเคจัดไปทุกคน เอ้ยมันสู้กับเราจนนัดสุดท้ายเลยเหรอวะ เอ้ยทุกคนโดนว่ะโดนเดี๋ยวโอ้ขอขี่กิฟฟินแป๊บล่วงว่ะทุกคน โอ้ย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 อะไรวะเนี่ย โอ้ยนี่ไงทุกคนเจอแล้วอุ้ยคุณผู้ชม ตอนนี้ล่วงเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับเป็นไง โอ้โหแต่ว่ามันเป็นตอนกลางคืนผมมองไม่ค่อยจะเห็นเลยแต่ว่าลง mod Awesome Spy Card เนี่ยมันก็ พอที่จะมองเห็นนะคุณผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวเราทำการเอาใส่ไปสักหนึ่งอันแล้วกัน ทีนี้ก็ทำการ ตื่นเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะ โอ้โหเฮ้ย ตัวนี้ไม่ธรรมดานะเว้ยเพราะว่ากว่าจะจับมาได้อะมันไม่ธรรมดา โอ้โห Reaper นะคุณผู้ชมนะมันเป็นบอสเกี่ยวกับไฟนะคุณผู้ชมนะ Demonic เนาะ เกี่ยวกับไฟซึ่งมันก็ไม่ธรรมดาเช่นกันผมก็แต่ละช่องที่แนะนำในการจับ Reaper ผมก็ไปดูมานะคุณผู้ชมนะว่ามันก็ค่อนข้างโหดใช้ได้เลย ตัวนี้ก็ คิดว่าน่าจะใช้ได้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเรามาลองขี่กันดูนะผู้ชมนะ โอเคกว่าจะจับมาได้เนี่ยอย่าทำให้พ่อลำบากนะลูกนะ โอ้โห ก็การคลิกขวานะครับเป็นการ ปล่อยควันนะผู้ชมนะสำหรับไอ้เจ้า Indominus Emperor นะผู้ชมนะ Indominus Rex Emperor นะผู้ชมนะโอเคกดตัว C นะผู้ชมนะเป็นการปล่อย กระแสไฟฟ้าแต่ละอย่างผู้ชมนะก็ค่อนข้างโหดใช้ได้เลยผมจะอัพเลือดไปที่ โหดเลยผู้ชมนะอ่ะสัก100 ล้านได้ไหม100 ล้านยัง อ่ะ150 ล้านแล้วกัน โอเคเผื่อไปสู้กับบอสตัวโหดเราอาจจะสู้ได้ยากผู้ชมนะเราต้องอัพไปโหดๆเลย เพราะว่าบอสพวกนั้นอ่ะโหดกว่าเราอีกเยอะนะผู้ชมนะเราแค่ระดับนี้มันก็ สู้กับเขาได้ยากอยู่นะผู้ชมนะ กดตัว X มีไหม อ่ะมาดูก่อนว่ามันมี control อะไรบ้าง control บวกตัว C เป็นพลังอัพนะผู้ชมนะ control บวกตัว C ปึ๊บ โอเคทีนี้มันก็จะคำรามไป อ่ะทีนี้ก็เรียบร้อยนะผู้ชมนะ อ่ะมืดมาฝนก็ตกไปแค่นั้นแหละ ทีนี้เราก็จะทำการกดตัว C ลองดูนะทีนี้เรา อัพพลังมาเรียบร้อยแล้วนะผู้ชมนะตัวมันค่อนข้างใหญ่นะผู้ชมนะแต่ว่าผมชอบมากได้สีขาวนะผู้ชมนะ อ่ะตรงสเปคเลย ปึ๊บอัพไปที่เลือดแล้วก็ เลือดเท่าไหร่เนี่ย15 ล้าน นึกว่าแต่150 ล้าน15 ล้านเองเหรอ โอ้โหไอ้หนูเลือดน้อยจังวะจะสู้บอสได้ไหมเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมจะได้ไปสู้ถึงบอสหรือเปล่าเพราะว่า จะมีเวลามาทำไหมแค่นั้นแหละ <laughs> มาถึงนี้ผมก็ถือว่าผมสุดแล้วนะ มาถึงผมเนี่ยตัวผมเนี่ยสุดละเพราะว่าผมก็เล่นมาโดยที่ผม อ่ะได้คำปรึกษาจากผู้ชมทุกคนนะ อ่ะนั่นแหละประมาณนั้น ก็ได้คำปรึกษาอ่ะก็เล่นมาจนถึงตอนนี้ก็ถือว่าพอได้แล้วในระดับของผมนะผู้ชมนะ อ่ะผมจะอัพไปสักประมาณ20 ล้านแล้วกันสำหรับ ตัวนี้ลองดู เป็นไง พลังมันก็ค่อนข้างโหดนะผู้ชมนะมันทำลายล้างได้สูงมากนะผู้ชมนะ เอาไปที่เลือดเลยถ้าเจอบอสดีๆสักตัวมันก็น่าจะ ดีอยู่นะคุณผู้ชมนะจัดไปอีกสักทีนึง โอ้โหเนี่ยพลังกระแสไฟฟ้านะมันจะคล้ายๆกิฟฟินนะคุณผู้ชมไม่ใช่สิคล้ายๆไอ้เจ้าเขาเรียกว่า อะไรนะ คล้ายๆแบบตัวอะไรวะอาเจนทวิตอาเจนทวิตนะคุณผู้ชมนะคล้ายๆอาเจนทวิตประมาณนี้ พลังก็โหดมากนะคุณผู้ชมนะเห็นไหม อ่ะโอ้โหดูดิตายเป็นแถบเลยหน้าจอเต็มหน้าจอเลยคุณผู้ชมนะ ค่อนข้างจะสุดนะครับ20 ล้านปุ๊บก็มาอัพที่ damage นะคุณผู้ชมนะ damage สักประมาณ10,000น่าจะพอได้อยู่ เพราะว่าผมไม่ได้อัพ damage มาสูงมากนะคุณผู้ชมนะ ผมไม่ได้ปรับแบบโหดเกินไป เป็นไงตายหมดเลยโอ้โหดูพลังมันดิคุณผู้ชมทุกคน ก็คือพลังมันค่อนข้างไกลมากนะคุณผู้ชมนะ เฮ้ยมันทำไมขึ้นค่าสลบอ่ะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวพลังพัดสลบทำไมมันขึ้นวะทุกคน เป็นไรวะเนี่ย ทีแรกที่ผมเล่นเกม Ark Primal Fear มาเนี่ยผมค่อนข้างกลัวนะ กลัวผมจะเล่นไปไม่ได้ แต่ผมไม่คิดว่าผมจะมาถึงตรงนี้ได้นะคุณผู้ชมนะ แน่นอนว่าเราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆอยู่แล้ว easy นะคุณผู้ชมนะ ไปจัดไป let's go โอ้โหยังสุดว่ะทุกคนพลัง โอ้ดูดิตูมตามตูมตามเลยคุณผู้ชมเอาอะไรจะเอาอะไรอีกฮะ จะเอาอะไรอีกทุกตัว โอ้โหดูดิ ทำลายล้างสูงมากนะคุณผู้ชมนะ skill เดียวเนี่ยเห็นไหม ไปได้หมดเลยคุณผู้ชมนะ up ไปที่ damage ก่อนแล้วกันเพราะว่าผมจะเอา damage ให้มันสุดๆนะคุณผู้ชมนะเผื่อสู้กับบอสในอนาคตผมก็จะ ได้สู้ได้นั่นเองคุณผู้ชม คลิกขวาก็คือการคำรามแล้วก็ปล่อยควันแบบนี้นะคุณผู้ชมนะซึ่งมันก็ควันแรง ระดับ Celestial แล้วไม่แรงไม่ได้คุณผู้ชมนะมันแรงอยู่แล้วมันแรงสุดอยู่แล้ว ประมาณนี้ ปล่อยไปเป็นไงโอ้โห ตายเป็นแถบเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะทุกคนนะ เวลน่าจะถึงตันหรือยัง ตันหรือยังเลย โอเคประมาณนี้นะสำหรับเจ้า Indominus Rex ของเรานะคุณผู้ชมนะ เป็นไงปล่อย skill ไปทีนึงก็โหดๆเลยนะทุกคนนะยังไม่สุดนะคุณผู้ชมนะไปได้ต่ออีกอ่ะ ยาวๆโอ้โห ดูดิ มันโหดมากนะคุณผู้ชมนะกิฟฟินผมก็เก็บมาแล้วเนาะไม่เป็นไร โอเคอีกสักทีนึงไป ประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะตายหมดเลยนะผมบอกเลยตัวแถบนี้ก็ไม่น่าสู้เราได้แล้วเอาเป็นว่านะครับสำหรับ EP นี้ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้สำหรับไอ้เจ้าCelestial Indominus Rex Emperor นะผู้ชมนะซึ่งมันก็ค่อนข้างเท่เลยผมขอปิดอันนี้ก่อนมันจะได้มองเห็นใน เรือนร่างของเขานะผู้ชมนะประมาณนี้ถ้าเป็น ระดับ Demonic มันน่าจะเป็น คาดแดงนะผู้ชมนะก็คือแบบ มีติดแดงด้วยประมาณนี้แต่ว่าอันนี้มันเป็นระดับ Celestial มันก็ต้องเป็นสีน้ำเงินอยู่แล้วนะผู้ชมนะน้ำเงินขาวดำอะไรวะเนี้ยก็สีสวยๆเลยนะผู้ชมนะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบนะผมฝากที่จะกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในช่องเล็กๆนะครับได้เติบโตต่อไปเรื่อยๆในอนาคตนะผู้ชมนะ ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดอยู่แล้วนะผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่ครับ